Hello Universe เฮ้ย ไม่ใช่ Hello my beautiful people and welcome back to my channel ChampagneTheQueen สวัสดีและยินดีต้อนรับผู้ชมผู้ดูทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับนักร้องสาวจากดาวอันไกลโพ้น Sephera nova stardust โอ้โห นึกว่าคลิปรีวิว skin อีกสักรอบเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่นะคะ วันนี้เรามาเล่น rank ธรรมดากันและเซตก็ตามนี้เลยค่ะ top serv เช่นเคย ช่วงนี้ควีนไม่ค่อยได้จับแม่สาวปลาตอดคนนี้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาลองเล่นดูสักหน่อยซิว่า ช่วงเนี้ยเอามาลง rank เนี่ย sephera จะยังเลิศอยู่ไหม และถ้าทุกคนเตรียมที่จะวีดไปพร้อมกับนักร้องสาวดาวยั่วคนนี้แล้วแล้วก็ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกดไลค์คลิปนี้ให้ควีนกันด้วยนะคะ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลย เธอยังอูอีอูอาอูอีอาอูอีอูอาอา แหมก็ช่วงนี้วงค็อกเทลเขากำลังจัดทัวร์ 77 จังหวัดอะเนาะ นักร้องสาวอย่างเราก็ขอย่าร้องเพลงพี่โอมเขาสักหน่อย อันไหนไหนไหนมีใครกดบัตรไปจังหวัดไหนกันบ้างคะ ไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปควีนกันด้วยนะ ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแค่กดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ เนี่ยเห็นไหมมีลูกค้าละ1ไลค์และยายคาเฟนี้จะมาตีมังกรอยู่ตรงนี้เหรอ มาฟังพี่ร้องเพลงหน่อยนี่มาอูอีอาเอาอูอีอาอีเอเลนดอร์มาฟังเพลงก่อนไหม เอ้า ไปไหนซะและ จะเอาจรวดจะเอาไปทำอะไร บิน จะบินไปไหน บินไปหาผัว ผัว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 อ้าวหายไปอีกแยะ เลนล่างชุลมุนวุ่นลักอะไรกันคะ ดูวุ่นวายยิ่งกว่าเลนบนอีกนะ ตรงเนี้ยพี่เอมิลี่หนีไปได้ก็โอเครอดไปละกัน แต่ว่าตรงเนี้ยพี่เอรันดอร์โดนตีมีตี โอ้โห จนเกือบตายเรามาเก็บงานให้สบายสบายเลยทีเดียวเชียว เพิ่งไป fight เลนล่างแล้วกลับมารับคลิปเลนกลาง แต่ว่าดิฉันอ๋อฮือโดนดักตีค่ะ FC ดักตีดิฉัน
I pick all my thoughts to believe too sexy. Third line all my thoughts all gets bad naughty. I'm me นะคะ
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
ครั้งนี้เฟนิกซ์จะบินบ้างเหรอลูก โอ้ยเดี๋ยวนี้บินมันไม่ต้องใช้ปีกแล้วนะคะ ก็สามารถบินไปหาอะไรเนี่ย หาเอมิลี่ จัดการได้เลยจ้า แล้ววงดนตรีของเราที่เห็นพี่ซานิสมาหลุดเดี่ยวเปรี้ยวซ่าอยู่ตรงนี้คนเดียว ก็เลยมาร้องเพลงเสียวๆให้ฟัง อุ๊ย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 อายเอาป้อมไปด้วย และยายเอมิลี่เนี่ยเหมือนจะไม่เข็ดกับการโดนปลาของเราตอดนะคะ เราก็เลยตอดให้แบบปลาไปเรียนย่าเลยงามงามงามโอ้ยโดนสวน โอ้ย นี่เราก็เปิด ulti สวนไปเลยค่ะอมตะโชว์หนึ่ง แล้วก็ร้องเพลงอ้า คุณผู้ชมที่อยากฟังเพลงก็สามารถขอเพลงได้เลยนะคะบนเวทีแต่ขอร้องนะคะอย่ามาลวนลามนักร้องนะคะเข้าใจว่าสวยแต่ มาเตะอ่างกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องโอ้ยหนีไปได้ได้ไงวะเนี่ยครั้งหน้าต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยตอนนี้เลนกลางวุ่นวายเหมือนจะตายกันให้ได้แต่ยังไม่มีใครตายเลยสักคนเลยค่ะดิฉันก็เลยมาจัดการสักหนึ่งโอ้ยดิฉันไม่ได้จะมาจัดการละค่ะดิฉันจะมาตายเองนี่แหละโดนกาดยิงคนราดเฮ้ยว่าแต่นั่นมันไอหนุ่มคนนั้นนี่นะที่มาแตะอ่างเราต้องจัดการนะคะคนแบบนี้ใครมันบังอาจมาทำรายการแสดงของดิฉันนี่มันเวทีของดิฉันนะคะฉันจัดเต็มนะบอกก่อนโอ้โหโดนลาดหน้าด้านๆจ้องมองกันอยู่ได้เข้าใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้แล้วพี่มาอะไรกันเยอะแยะโอ้ยพากันมา3คนเลยเหรอหนูก็แค่ตัวคนเดียวป้าขอช็อตโชว์แบบยิ่งใหญ่อลังการหน่อยได้ป้าตีมี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้งั้นเอาเลยนี่3 ต่อ 5หน้าบ้านเขาก็อย่าไปกลัวเพราะฉันมี ulti อ้าวแต่ตีมี่แกตายไปแล้วนะแต่ว่าฉันยังเหลือ ulti อยู่โอ้ยเอมิลี่ใจเย็น ช็อตโชว์ที่แท้ true หายหมด map กันอย่างนี้คงหนีไม่พ้นมาตีคองกันสินะอ่ะและอยู่กันจริงๆด้วยพี่เอเรดอร์อุ้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะชนะทางเราหรือเปล่านะนี่มันป่า meta แต่ว่าเอ้าเรารอดแล้วเขาตายไหมอะ วงดนตรีทีมเราก็พยายามที่จะมายึดจุดยุทธศาสตร์ในการแสดงครั้งนี้แต่ว่าเห็นทีสองพี่น้องคนนี้เขาไม่ยอมให้ควีนขึ้นบ้านสักทีนะสิ ก็ต้องโดนจัดการไปละนะเอาล่ะมีใครจะเข้ามาอีกไหมจ๊ะนี่แล้วเอาดีๆตานี้เล่น sephera มือขึ้นมากคือแบบว่าเฮ้ยตัวมันฉ่ำอยู่นะซีซั่นนี้หรือว่ายังไงทุกคนมีความเห็นยังไงเล่าสิ โอเค ฉ่ำไหมล่ะฉ่ำเลยค่ะเอาเพื่อนเอาอุ๊ยเหลืออยู่ตัวเดียวยังไงซิ2 ต่อ 1แต่โอ้โหเป็นไอแขนสั้นกับไอตดแตกอ้าว จบคือช่วยโฟกัส creep หน่อย ดูด้วยว่าเลนไหนอ่ะมันเล่นได้ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ creep มันมาตัวเดียวเองและชอบกันจังยืนติดให้เอมิลี่ถีบยอดหน้าโอ้ยพี่คะไม่ได้มีใครชอบหรอกนะแต่พอดีเรามันเป็นวงดนตรีไงเลยต้องแสดงโชว์ใกล้กันและระวังนะคะเดินดึกๆคนเดียวเปลี่ยวๆอย่างนี้จะผู้หญิงผู้ชายก็อันตรายทั้งนั้นเพราะว่ามีคนอย่างฉันอยู่นี่ไง <laughs> ทีมดิฉันเนี่ยตีกันมาตั้งแต่รัชสมัยอยุธยาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เลิกตีกันสักทีนะคะดาเกิดและช่วยกันตีหน่อยเร็วอุ้ยตีไวมากเลยนะทั้งเทลทั้งเราเนี่ยโอ้ยแล้วเมื่อกี้เอมิลี่เกือบกระโดดเตะยอดหน้าดิฉันแล้วแต่ว่าดิฉันรับซานิดไว้เองค่ะและอันมาตะอย่างนี้อมตะหรืออันติกันแน่ว่าพูดลิ้นรัวไปหมดแล้วแต่ว่าจัดการมาได้แล้วเอ้า ตายสี่แบบนี้เห็นทีวงดนตรีอย่างเราจะมีชัยกันแล้วล่ะทุกคนอ้าวแต่มีคนยังไม่ยอมไม่ยอมก็ต้องโดนเช่นนี้ อูอียาอูอียาอี Victory and Legendary มันเป็น way ของพี่ค่ะน้อง เอาล่ะ เอาล่ะ MVP ซะด้วยนะคะ ตานี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนักร้องสาวดาวยั่วคนนี้ ก็เก่งและสนุกใช้ได้เลยนะคะสำหรับ sephera ใครอยากได้ดาวเนี่ย ก็ลองเอาไปไต่ rank กันดูได้นะ และถ้าอยากให้คลิปต่อไปควีนเล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือคอมเมนต์ให้กำลังใจควีนและกดไลค์ควีนกันด้วยนะ เพราะว่ามันจะช่วยดันคลิปควีนเนี่ยให้ไปสู่สายตาประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการสนับสนุนที่ดีที่สุดเลยล่ะฮะสำหรับวันนี้ควีนคงต้องลาทุกคนกันไปก่อนแล้ว ยังไงฝากติดตามควีนกันไว้ด้วยนะ จะได้มาเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงล่ะ เอาล่ะฮะควีนขอตัวไป อูอีอีอาอาอูอูอีอาอีก่อน บ๊ายบายค่ะ